สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป.5 เหมือนเช่นเคยนะคะ และ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ นอกจากจะใช้หนังสือแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ เรายังจะต้องมีกระดาษ A4 นะคะ และก็มีสีค่ะ สีอาจจะเป็นสีไม้หรือสีชอล์กหรืออาจจะเป็นสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเด็กๆเลยค่ะ
สำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหารค่ะ
ต่อไปเป็นเวลาการเรียนรู้กิจกรรมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ กิจกรรมวันนี้ต่อเนื่องจากกิจกรรมของชั่วโมงที่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กิจกรรมพร้อมๆกัน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อค่ะ ในแหล่งที่อยู่หนึ่งหนึ่งเราจะพบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ในด้านการกินกันเป็นอาหารใช่ไหมคะ แล้วถ้าสิ่งมีชีวิตมีการกินต่อกันเป็นทอดๆ อย่างเช่น สิ่งมีชีวิต A ถูกสิ่งมีชีวิต B กิน สิ่งมีชีวิต B ถูกสิ่งมีชีวิต C กิน ลักษณะการกินต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้ เราจะเรียกว่าอะไรคะ อาวีตอบได้ไหมคะ
อาวีตอบได้ครับ การกินต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิต เราเรียกว่าโซ่อาหารครับ อาวีรู้จักโซ่อาหารแล้ว เย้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 
แล้วตอนนี้บอกครูได้หรือยังคะว่าผู้ผลิตหมายถึงอะไรคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ อาวีล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
จากการอ่านเรื่อง อาวีตอบได้สบายมากครับ ผู้ผลิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เองครับ แบบนี้อาวีรู้เลยหมายถึงพืช แต่ในเรื่องที่อ่านก็ยังมีสาหร่ายและแบคทีเรียบางชนิดเป็นผู้ผลิตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอาวี สาหร่ายและแบคทีเรียบางชนิดนะคะ ก็จะมีสารสีเขียวที่เป็นสิ่งจำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารทำให้สามารถสร้างอาหารได้เองเหมือนกับพืชค่ะ แล้วในโซ่อาหาร เราเรียกสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารว่าอะไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวีล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เรียกว่าผู้บริโภคครับ อย่างเนี้ยอาวีก็เป็นผู้บริโภคนะสิครับ เพราะอาวีกินแมลงซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นอาหารครับ
ถูกต้องค่ะอาวี อาวีเข้าใจผู้ผลิตกับผู้บริโภคได้ชัดเจนดีมากค่ะ นักเรียนตอบได้เหมือนกับอาวีไหมคะ ถ้าตอบได้แบบนี้เก่งมากค่ะ แล้วจากในเนื้อเรื่อง สิ่งมีชีวิตในทุ่งนาแห่งนี้ สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้ผลิต และสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคบ้างคะ
สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตคือหญ้า ต้นไม้ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคมีอยู่หลายชนิดเลยครับ ทั้งควาย หนอน และนกเอี้ยงครับ
เก่งมากค่ะอาวี่ เมื่อสิ่งมีชีวิตมีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อสิ่งมีชีวิตมีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จะเกิดการถ่ายทอดพลังงานต่อๆกันค่ะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิต A ถูกสิ่งมีชีวิต B กินเป็นอาหาร สิ่งมีชีวิต B นั้นก็จะได้รับพลังงานจากอาหาร ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิต A ที่กินเข้าไปค่ะ จากนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิต B ถูกสิ่งมีชีวิต C มากิน ก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิต B ไปยังสิ่งมีชีวิต C อีกค่ะ การกินต่อกันเป็นทอดๆกันไปแบบนี้ ก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างในเรื่องที่อ่าน หญ้าถ่ายทอดพลังงานให้หนอนที่มากินหญ้า หนอนถ่ายทอดพลังงานให้กับนกเอี้ยงที่มากินหนอน แล้วถ้านกเอี้ยงมีสิ่งมีชีวิตอื่นมากิน ก็จะถ่ายทอดพลังงานให้กับสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆต่อไปอีกได้ค่ะ เราจึงมีวิธีการเขียนโซ่อาหารที่แสดงลำดับการกินต่อกันเป็นทอดๆ โดยใช้ลูกศรแสดงทิศทางการถ่ายทอดพลังงานค่ะ โดยเขียนให้หัวลูกศรชี้ไปทางสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคเสมอนะคะ จากที่ครูยกตัวอย่างการถ่ายทอดพลังงานเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนและก็อาวี่จะเขียนโซ่อาหารกันได้ไหมคะ อาวี่เขียนให้ดูหน่อยสิคะ
ได้ครับ เป็นแบบนี้ครับ หนอนกินต้นหญ้า อาวี่จะเขียนลูกศรระหว่างหนอนกับต้นหญ้า แล้วให้หัวลูกศรชี้ไปที่หนอนครับ แล้วนกเอี้ยงกินหนอน อาวีก็จะเขียนลูกศรอีกอันเชื่อมจากหนอนไปที่นกเอี้ยง ให้หัวลูกศรชี้ไปที่นกเอี้ยงแบบนี้ครับ ต้นหญ้า ลูกศร หนอน ลูกศร นกเอี้ยง อาวีเขียนถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะอาวี่ นักเรียนก็น่าจะเข้าใจวิธีการเขียนโซ่อาหารกันแล้วนะคะ เอ๊ะจากในเนื้อเรื่องอาวี่เขียนโซ่อาหารได้1โซ่แล้ว ยังมีโซ่อาหารอื่นๆอีกไหมคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อาวี่ล่ะคะ
มีครับ อาวี่คิดว่า อาวี่ยังเขียนโซ่อาหารได้อีกนะครับ เดี๋ยวอาวี่ลองเขียนเพิ่มให้ดูครับ ก็จะมีควายกินหญ้า เขียนแบบนี้ หญ้า ลูกศร ควาย แล้วก็มีนกกินแมลง เขียนได้แบบนี้ครับ แมลง ลูกศร นกเอี้ยง
สำหรับในทุ่งนาแห่งนี้สามารถเขียนโซ่อาหารได้ทั้งหมด 3 โซ่ค่ะ โดยพบว่าโซ่อาหารที่เริ่มจากผู้ผลิตก็จะมี 2 โซ่ค่ะ และก็จะมีโซ่อาหารที่เริ่มจากผู้บริโภคอีก 1 โซ่ค่ะ หากเราได้มีโอกาสสำรวจทุ่งนาแห่งนี้ในพื้นที่ที่กว้างมากขึ้น หรือใช้เวลาในการสำรวจนานขึ้น เราอาจพบว่าแมลงที่นกเอี้ยงกินเป็นอาหารนั้น อาจกินใบของพืชที่เป็นผู้ผลิตค่ะ ก็จะเขียนโซ่อาหารได้ดังนี้ค่ะ พืช ลูกศร แมลง ลูกศร นกเอี้ยง นักเรียนก็จะเห็นว่าโซ่อาหารนี้ก็เริ่มจากผู้ผลิตได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นการเขียนโซ่อาหารจะเริ่มจากผู้ผลิตหรือผู้บริโภคนั้นขึ้นอยู่กับผลการสำรวจในแหล่งที่อยู่ในช่วงเวลานั้นค่ะ